สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานในครั้งที่แล้วที่ครูมอบหมายไปเรื่องเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัว นะคะ หลายคนทำงานส่งครูมาแล้วนะคะ และครูก็ได้ดูในคลิปที่นักเรียนทำมาแล้วด้วยนะคะ บางคนทำได้ดีเลยทีเดียว สามารถนำเสนอได้อย่างฉะฉานนะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ แต่บางคนก็ยังต้องให้กำลังใจค่ะ ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปนะคะ คนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ให้รีบทำส่งมานะ ครูรอตรวจอยู่นะคะ และวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะ เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดเก็บสิ่งของต่างๆนะคะ ในหนึ่งวันนั้นเราหยิบสิ่งของต่างๆออกมาใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นะคะ หรือแม้แต่อุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนต่างๆ เมื่อเราหยิบออกมาใช้งานแล้วหากเราไม่จัดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ การใช้งานครั้งต่อไปของเราก็อาจจะหาไม่เจอ นะคะ มีวิธีการจัดเก็บ แบบไหนนะคะ จัดวางอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกในการหานั้น เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าเป็นที่สำหรับเก็บเสื้อผ้าที่เรามีอยู่นะคะ โดยตู้เสื้อผ้าของเราจะมีขนาดเล็กใหญ่นั้นไม่สำคัญนะคะ ขึ้นอยู่กับการจัดเก็บและจัดวาง มีขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เราจะต้องคัดแยกเสื้อผ้าออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะคะ โดยอาจจะแยกตามรีดหรือไม่รีดก็ได้นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเสื้อผ้าที่เราใช้งานและต้องรีด เราเก็บไว้แบบหนึ่ง ส่วนเสื้อผ้าที่เราใช้งานแต่ไม่ต้องรีด เราก็เก็บอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่รีดนะคะ เราก็ไปทำการรีดให้เรียบร้อย แล้วก็แขวนใส่ไม้แขวนให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะ เมื่อเราซักทำความสะอาดเรียบร้อย เราก็พับเก็บนะคะ แยกส่วนไว้นะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไป เมื่อเรารีดเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเสื้อผ้าที่รีดนั้นแขวนโดยแยกเป็นเสื้อเป็นกางเกงหรือเป็นกระโปรงนะคะ ตามความสะดวกในการใช้งานนะคะ บางคนมีเวลาจะจัดเรียงตามสีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่เราไม่รีดนะคะ เวลาเราพับเก็บเราก็แยกเป็นกางเกง เป็นเสื้อนะคะ เป็นชั้นใน เป็นผ้าเช็ดหน้า เป็นถุงเท้า อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกในการหยิบใช้งาน นะคะ สำหรับอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะต้องจัดเก็บให้เรียบร้อยก็คือโต๊ะเรียนหรือโต๊ะเขียนหนังสือของเรา ยิ่งช่วงนี้นะคะ เราอยู่บ้านเราทำงานทุกอย่างที่บ้านนะคะ โต๊ะเขียนหนังสือหรือโต๊ะทำงานของเราก็ต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีขั้นตอนการเก็บอย่างไรนั้นไปดูกันค่ะ ขั้นตอนในการเก็บโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เริ่มจากการที่เราแยกของต่างๆบนโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ ออกเป็นหมวดหมวดนะคะ เช่นหนังสือเรียนนะคะ เราก็จะแยกตามระดับความสูง โดยการจัดวางเรียงนะคะ หันด้านสันออกมาข้างนอกนะคะ แล้วเราก็หาที่คั่นมากั้นไว้ไม่ให้มันล้ม เรียงลำดับจากสูงไล่ขนาดลงมาเรื่อยๆ ไปหาเล่มที่ต่ำนะคะ ส่วนสมุดนะคะ ให้เราวางบนโต๊ะค่ะ โดยวางเรียงตามลำดับการใช้งานในแต่ละวันนะคะ โดยเราอาจจะดูจากตารางเรียนของเราก็ได้นะคะ ว่าวิชาไหนใช้ก่อนให้เอาไว้ข้างบน ส่วนวิชาไหนใช้ทีหลังเอาไว้ด้านล่างเรียงลำดับไว้นะคะ แล้วเครื่องเขียนต่างๆ ถ้าเรามีลิ้นชักนะคะ เราก็เก็บไว้ในลิ้นชัก แต่ถ้าเราไม่มีนะคะ ให้เราหาอุปกรณ์ในการใส่นะคะ อาจจะเป็นกระบอกเก็บกระเป๋าหรือถาดเก็บก็ได้นะคะ จัดแยกให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้โต๊ะเขียนหนังสือของเราก็จะเป็นโต๊ะที่น่านั่งทำงาน แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ว่างพอที่เราจะทำงานได้ สิ่งของอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเรื่องกระเป๋านะคะ กระเป๋านักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนมาโรงเรียนตามปกติ นักเรียนจะต้องมีกระเป๋าคนละหนึ่งใบนะคะ เวลาที่นักเรียนจัดกระเป๋าหลายคนจะแบกหนังสือมา มีกี่เล่มขนมาหมดเลยค่ะนะคะ บางคนไม่ชอบจัดตารางเรียนนะคะ เพราะตารางเรียนคุณครูให้ไป บางคนไม่ได้ดูค่ะ เก็บไว้กลัวมันจะยับหรือยังไงไม่ทราบสำหรับขั้นตอนในการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ วิธีการก็คือเริ่มจากการที่เราดูจากตารางเรียนก่อนนะ เราจะต้องดูว่าในวันที่เราจะไปเรียนในวันถัดไปนั้นนะคะ มีรายวิชาอะไรบ้างเรียนกี่วิชาและเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม อย่างไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็คัดเอาหนังสือออกมาค่ะ ตามวิชาที่เราดูนั่นแหละนะคะ คัดหนังสือคัดสมุดออกมาวางไว้ มีอุปกรณ์หรือมีสิ่งของอะไรบ้างที่คุณครูในวิชาในวันนั้นมอบหมายที่เราต้องเตรียมไปก็เอามาวางไว้เรียงให้เห็นว่าอ่ะเราจะเอาอะไรลงบ้าง เสร็จแล้วเราเอากระเป๋าของเรามาค่ะ แล้วจัดเรียงหนังสือสมุดอุปกรณ์ต่างๆ ใส่เข้าไปในกระเป๋านะคะ เอาแบบที่เราถนัดใช้นะคะ แค่นี้กระเป๋าเราก็จะไม่หนักจนเกินไป และก็สามารถหยิบใช้งานได้อย่าง สบายๆ และที่สำคัญคือเวลาที่คุณครูถามหาอะไร เราจะได้มีทุกอย่างครบ เพราะเราจัดกระเป๋าตามตารางเรียนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเรียนหรือโต๊ะทำงานของเรารวมถึงกระเป๋านักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันมีหลักในการจัดทั้งสิ้น นักเรียนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จากหนังสือเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นป สี่ ตั้งแต่หน้าที่ สิบสอง ถึงหน้าที่ สิบหก นะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วครูมีงานมอบหมายนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย งานที่มอบหมายนะคะ ก็คืองานให้นักเรียนค่ะ หนึ่ง จัดตู้เสื้อผ้า เอาแบบที่เราเรียนกันไปเลยนะคะ นักเรียนลองจัดระเบียบในตู้เสื้อผ้าของนักเรียนนะคะ พอจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนให้ผู้ปกครองมาช่วยตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีนึงก็ได้ค่ะ แล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งมาหนึ่งรูปแล้ว อันที่สอง บริเวณที่นักเรียนนั่งทำงานหรือโต๊ะทำงานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนจัดให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบแล้วถ่ายรูปมาให้ครูดูด้วยค่ะ ส่วนกระเป๋านักเรียนไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ เอาไว้เรามาโรงเรียนก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคะ เท่ากับนักเรียนต้องทำสองที่ ที่หนึ่งก็คือจัดตู้เสื้อผ้า สอง จัดบริเวณที่นักเรียนนั่งทำงานนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วถ่ายภาพมาส่งครูสองภาพค่ะ ครูจะสร้างอัลบั้มไว้รอนะคะ หวังว่านักเรียนจะจัดได้อย่างเป็นระเบียบนะคะ ตามหลักเกณฑ์ที่ครูนำเสนอ ใครไม่มั่นใจสามารถศึกษาข้อมูลจากในหนังสือนะคะ หน้าที่ สิบสอง ถึงหน้าที่ สิบหก ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย